ฮัลโหล ยอยงน้องนอเปตัวย้อนเตอเอมงรู้เจมงตะรู้เจมงไปตัวโยนเนาะ ห้องนอไปให้หลูมงอีนง อนุรักษ์ภาษามงค่ะ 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 ห้องนอกูยงโก้อะ ห้องนอกูยงโก้อะ ห้องนอกูยงโก้อะอย่ามาไปหยดน้ำหมอนู่นน่ะไปตัวโยนเนาะ
ไม้
อย่ามาไปหยดน้ำหมอนู่นน่ะไปตัวโยนเนาะ
ไม้
โยนเนาะ
ไม้ขนาดไหนอ่ะ
ห้องนอ ห้องนอกูปุยงโก้ยงอะยะเออกูมาเย่ยงโก้ชวนน้องชวนน้องชวนน้องแต่โลชาเลียเนอะจะนำมายอกกัวจ้อกัวจ้อมาตัวกัวจ้อจัดตัวให้จอกเกโหลจ้วะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือจะไปผัด
อ๋อจอกกัวจ้อจะจ้อมพันเนาะ
ใส่น้ำมันให้
จะกูจะจะจอกเกนอนโหลจ้ว
ด้วย
เดี๋ยวจีม่วงไข่น้อยยกหัวเสียยอมงจีเนี่ยน้องไข่อะเป๊เจเป๊เจมา
หมอมีไหนหมอมีไหน
เป๊เจมาน้องหมอล่อๆมาอยู่จุดหน่อยจองไข่ท้อๆมาเป๊เจมั่วๆไขมันเนอะ โอเค
เนี่ยน้ำมันอยู่ไหน
แล้วรู้เจนมาจ้อกูกลัวน้องเลยฉันมาจ้อน้อง รู้เจละล่อๆเรียม รู้เจนมาละล่อๆเอาไปเนี่ยล้านเสื้อจ้อchỉ muốn nọ là muốn nhầm vô chế tạo chỉ nó tròn ít thôi
อันนี้อันนี้ เนาะเนาะย้อนดิ
cho nó vô cái kết trò
เก๋เก๋จอกไปเลยเหรอกะจอก
ờ bé hu chỉ xí thông bé ờ cho nó mà bé cho nên tôi sẽ lỗ lô cố phải nữa ờ lỗ lô cố mỏ nữa lo cha bé lúc chế mà lúc mé sư rồi cho nó mỏ xưa bé mà non gai nơ nó mà doi บรรยากาศเดี๋ยวรู้เจียงกูถ่ายเราในไซ
เผ็ดอ่ะ
เพชรเหรอ
อืมมาก
cho nó mà doi bé chọi chỉ chai nữa là lỡ khuya nó nè bé bé dò bùng nâu nè
ยาวยาวไปแบบงง ของไปเลยจีมองน่ะน้องจีมอง
<laughs> Bé gì bao lượng
น้ำมันหาย
เป้หัวตาจื้อเจ่าบัว
อ๋อจื้อจ่อมบัวเนาะ <laughs> ตุ่มบัวอี
พี่พี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
เจ้าบัวเจ้าบัวนี่คือ
จ่อ จ่อมบัวยอจีชัย แต่ไปยอปงโนมาไปหัวแต่จีชัย cho nó mà béหัวแต่ หลุมมง หลุมมงเจ้าหลุมมงเจ้ามาไปหัวแต่จีหลูชัว cho nó màหัวแต่จูหล่อแล้วเนอะจูหล่อจูหล่อแล้วยาบุเลี้ยวชื่อนั่นน่ะ
ยาวยาวชื่อกา ใช่ไหม
อ๋อ 要吃鸡เนาะแต่要吃鸡เนาะแต่ในตัวมงเด้อมันฟังหมอรู้เรื่องเลย Lũ chị này chị lo chứ chỉ mất tròn nó nè. <laughs> Giờ sớm mất thì này tôi mua nhia mà rồi ở bên thẳng trò rồi nó là chị tí này trông sẽ lũ lo có mỏ hay lo cha. <laughs> Sẽ sẽ lũ lo có mỏ nó. Ủa tôi bỏ đuôi nè nên thứ chị nó lũ u lũ lo có mỏ mà.
Tao chỉ tao chúa.
เฮ้ยเยอะจริงอ่ะทำไมอยากอ๋อบ้านเขาก็อย่างนี้ถ้ามีงานอ่ะ
Chỉ cho lũ chị mà ลูกก็หมอมาไตเดียมาชินจัวเลียวเอออย่าน้องซิเนาะแล้วจะเจ๋เลียวแล้วจะเจ๋เป๊ะเลียวไปยงโก้ไปยงที่อีแล้วจะเจ๋เป๊ะโอเค you okay I okay
กูก็โอเคเที่ยว
เออเออบายบายก่อน